วันนี้เรามาเพาะตำลึงกันนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าแล้งแล้วก็ไม่มีตำลึง ไปตลาดก็ไม่ค่อยมีขายนะคะ เราก็ไปหาเถาของตำลึงแล้วตัดเป็นข้อๆนะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ จะต้นตัวผู้ตัวเมียก็ไม่เป็นไรนะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ ตัดสักประมาณ 2-3 นิ้วอะค่ะ เนี่ยได้หลายข้อเลย เสร็จแล้วเราก็เตรียมดินนะคะ เป็นดินเก่า หรือดินถุงก็ได้ค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม แต่ไม่ต้องแฉะนะ แล้วก็วางกิ่งลงไปค่ะ ให้วางตรงตุ้มๆตรงเป็นก้อนๆ เขาเรียกว่าอะไร ตาของ ตำลึงนะ เขาจะงอกตรงตาตรงนี้ค่ะ แค่ 7-10 วันนะคะ ก็จะงอกแล้ว กดๆลงไปหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบนะ กลบไม่ต้องเต็มก็ได้ค่ะ แล้วไม่ต้องรดน้ำนะ เราจะทำไว้สัก 2-3 กระถางพอ เนี่ยค่ะ แล้วกดลงไปหน่อยนึง มีติดใบนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไงเขาก็จะเหี่ยวจะเน่าไป เพาะง่ายค่ะตำลึง เพาะไว้เราก็จะได้ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็จะได้มีกิน ไม่ต้องซื้อ ซื้อก็แพง กำละ 20 กว่าบาทนะคะ ในห้างก็ 40 กว่าบาทนะ โรยดินกลบหน่อยนึงนะคะ กลบสัก 50% ก็พอ เราค่อยมาดูกันว่าเขาจะงอกวันไหน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก อันนี้ประมาณ 7-8 วันนะคะ และอันนี้ก็ประมาณ 10 วันนะคะ มีหนวดแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนลงกระถางใหญ่ ให้เขามีที่เกาะทำให้เขานะคะ โตไวค่ะ โตไว แล้วก็ชอบปุ๋ยขี้วัวมาก ตอนนี้ก็รดได้แล้วนะคะ นี่ก็พร้อมปลูกไว้แล้วนะคะ นี่ ปลูกทั้งอย่างนี้เลยก็ได้ลงกระถางใหญ่ก็ได้นะ เพราะว่าเขาเติบโตเก่ง ไม่จำเป็นต้องเอาออกจากดินก็ได้ นี่ แล้วเราก็ทำซุ้มสวยๆให้เขา หรือว่าเป็น มีไม้สวยๆให้เขาปักสัก3อัน 4อันก็5อันก็ได้นะ เราก็จะมี ตำลึงกินแล้วเนี่ย ออกหนวดแล้วเนี่ย เริ่มพันละ อย่างนี้นะคะเขาออกหนวดอย่างนี้นะ เด็ดเลย เดี๋ยวเขาก็แตกออกอีกเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกข้างอีก เนี่ยเด็ดเลย เนี่ยเขาก็แตก เดี๋ยวเขาก็แตกอีกเนี่ย อย่างเงี้ย เด็ดออกเลย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเขาก็แตกอีก ทีนี้แตกเป็นแขนงเลยนะ ซ้ายขวาเลยทีนี้ นี่